แม่ กลับมาได้สักทีนะคะ เงินในบ้านเราหายไปห้าหมื่น แม่เอาไปใช่ไหมคะ
ไอ้เงินที่วางบนโต๊ะน่ะเหรอ ไม่รู้ แม่คิดว่าแกให้แม่ไง แม่ก็เลยไปใช้หมดแหละ
แม่ แม่คิดแบบนั้นได้ยังไงคะแม่คิดอะไรอยู่อะ แม่รู้ไหมว่าแม่ทำแบบนี้มันแย่มากอะ
อะไรหมาย หมายความว่ายังไง แม่ทำอะไรผิดเนี่ย
แม่คะเงินห้าหมื่นนั้นน่ะมายวางเอาไว้เพื่อที่จะไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับแม่ของพี่บิ๊กเขา แล้วมายก็ยังเขียนโน้ตเอาไว้ด้วยอะแต่แม่ก็ยังจะมาหยิบไปเนี่ยนะคะ
ก็แม่ไม่รู้ไง เห็นวางไว้ก็นึกว่าให้แม่ใช้ แม่ก็ใช้แค่นั้นเองอะ
แล้วทำไมแม่ไม่รู้จักถามมายบ้างล่ะคะเงินตั้งห้าหมื่นนะแม่รู้ไหมคะว่าพี่บิ๊กเขาโกรธมากอะจนทะเลาะกับมายบ้านเกือบแตกนี่แม่ทำบ้านเราวุ่นวายไปหมดแล้วนะคะ แม่คะเงินอยู่ไหนคะ
ไอ้เงินน่ะเหรอ แม่ให้พี่ชายแกใช้หมดแล้ว
อะไรนะคะ นี่แม่เอาเงินนั่นไปให้พี่น็อตเหรอแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ แม่คะเงินนั้นมันเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลของแม่พี่บิ๊กเขานะ แม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เงินในบ้านเราเนี่ยมันหายไปอยู่เรื่อยๆและไม่ใช่แค่เงิน ทั้งสร้อยทองทั้งแหวนของพี่บิ๊กเขาอีกแม่ก็เอาไปให้พี่น็อตหมดแล้วตอนเนี้ย นี่เป็นเงินค่ารักษาของแม่พี่บิ๊กเขาเลยนะคะแม่ไม่คิดถึงผลที่จะตามมาบ้างเลยหรือไงอ่ะ
นี่หมายแกจะบ่นทำไมฮะ ไอ้เงินแค่ห้าหมื่นแค่นั้น แล้วอย่างพวกแกสองคนผัวเมียก็มีเงินเยอะจะตาย แล้วเรื่องรักษาก็เหมือนกัน รักษาช้านิดช้าหน่อยจะเป็นอะไรไปหรอ
แม่ พูดอะไรออกมารู้ตัวบ้างไหมคะ แม่พี่บิ๊กเขาเป็นโรคร้ายนะคะถ้าเกิดรักษาช้าขึ้นมาแล้วแม่พี่บิ๊กเขาเป็นอะไรอ่ะแม่จะรับผิดชอบยังไงคะแม่รีบไปเอาเงินคืนมาจากพี่น็อตให้ไมค์เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
แม่ให้ตาน็อตมันไปหมดแล้วจะเอาคืนได้ไงเล่า
แม่เงินนั้นน่ะไมค์เพิ่งวางไว้เมื่อเช้านี้แม่เพิ่งเอาไปให้เขามาวันนี้ไม่ใช่หรือไงคะเพราะฉะนั้นแม่ก็เอาคืนมาได้ค่ะรีบโทรหาพี่น็อตเดี๋ยวนี้เลย
ตาน็อตมันเอาไปใช้หนี้หมดแล้วจะเอาคืนได้ไงเล่า
แม่ อะไรของแม่เนี่ยแม่เอาเงินไปให้พี่น็อตแล้วก็ให้เขาไปใช้หนี้พนันเนี่ยนะคะ นี่แม่คิดอะไรอยู่อะเงินนั้นอะหมายหามาอย่างยากลำบากนะคะแม่ทำไมแม่ถึงทำอะไร ไม่ปรึกษาหมายแบบเนี้ย แม่ แม่ทำแบบเนี้ยแม่ไม่เคยรักมายเลยใช่ไหมคะแม่ไม่คิดถึงความรู้สึกของมายเลยสักนิดเดียวอะ
ไม่แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดไปแล้วอะเอาเป็นว่าไม้ให้ให้ให้อภัยแม่สักครั้งนะลูก
ทุกครั้งที่เกิดเรื่อง แม่ก็จะพูดแบบนี้ตลอด แม่คะ แม่คิดว่าแม่เป็นแม่มายใช่ไหมคะมายถึงจะต้องอภัยให้แม่ทุกครั้งอะ มายพยายามพูดดีๆกับแม่ แต่แม่ก็ยังทำเหมือนเดิมทุกรอบ รอบนี้มันมากเกินไปค่ะแม่ เงินตั้งห้าหมื่นนะคะ มายหมดคำจะพูดกับแม่แล้วค่ะ ถ้าแม่อยากจะช่วยพี่น็อตมากขนาดนั้น แม่ไปอยู่กับเขาเลยไหมคะไปอยู่กับพี่น็อตเลยค่ะไม่ต้องอยู่กับมายแล้วแม่อยู่กับมายมาหกปี มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่จะให้พี่น็อตเขาดูแลแม่บ้าง
ไม่แม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดไปแล้วจริงๆอ่ะแล้วอีกอย่างอ่ะแม่สายตาไม่ดีแม่ก็เลยมองไม่เห็นโน้ตที่ไม้เขียนไว้นะลูก
ต่อให้แม่ไม่เห็นยังไง แม่ก็ไม่ควรจะหยิบเงินนั่นไปอยู่ดีค่ะ แม่ต้องรู้สิคะ ว่ามันไม่ใช่เงินของแม่ ทุกๆเดือนน่ะพี่บิ๊กเขาเอาเงินให้แม่เดือนละเก้าพัน แม่ใช้ไม่หมดด้วยซ้ำอ่ะ มายรู้นะคะว่าแม่บ่นว่าไม่มีเงินไม่มีเงินเนี่ยมันเป็นเพราะแม่เอาเงินพวกนั้นไปให้พี่น็อตจนหมดอ่ะ
ไม่ลูกก็ตอนนั้นมันลำบากไงแม่เห็นแล้วแม่ก็สงสารมันแล้วอีกอย่างหนึ่งพวกหนูสองคนก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลอะไม้พี่น้องกันแท้ๆแล้วแล้วที่แม่ทำแบบนั้นแม่ก็เห็นว่าไม้กับบิ๊กมีเงินมีทองไงแม่ก็เลยเลือกที่จะช่วยตาน็อตมันมากกว่าก็แค่นั้นเอง
แม่อยากจะช่วยพี่น็อตแต่แม่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ไหมคะ เงินก้อนนั้นเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลของแม่พี่บิ๊กเขา พี่บิ๊กเขาดีกับแม่มากนะ เขาดูแลแม่อย่างดีมาตลอดเขาไม่เคยให้แม่ต้องเหนื่อยหรือลำบากอะไรเลยสักนิด แต่แม่ทำแบบนี้กับเขาได้ยังไงคะ ถ้าเกิดแม่เลือกที่จะดีกับพี่น็อตเลือกที่จะช่วยพี่น็อตมากขนาดนี้ แม่ก็ไปอยู่กับเขาเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ แม่ไม่ได้คิดแบบนั้นนะลูก เพียงแต่ว่าแม่สงสารน้องแค่นั้นเองแล้วอย่างแกก็มีเงินมีทองนะไมช่วยเหลือพี่แค่นี้มันจะเป็นอะไรไปล่ะลูก
ถ้าเกิดแม่ขอให้มายช่วย แม่ต้องมาพูดกับมายดีๆต้องมาพูดกับมายตรงๆและให้มายเป็นคนตัดสินใจเองว่ามายจะช่วยหรือไม่ช่วย ไม่ใช่มามัดมือชกมายแบบนี้แม่เอาเงินไปแล้วอะแล้วแม่มาพูดแบบนี้นี่นะคะ ถ้าแม่พี่บิ๊กเขาเป็นอะไรขึ้นมา แล้วเขาตัดสินใจหย่ากับมาย มันก็เป็นเพราะว่าแม่เพราะแม่คือแม่ของมาย เขาจะต้องโกรธมายไปตลอดชีวิตแน่ๆ
อะไรนะไมหย่ากันเลยเหรอมันเกินไปไหมลูก
ไม่หรอกค่ะ มันไม่เกินไปหรอกค่ะแม่ เพราะว่าพี่บิ๊กเขามีแม่แค่คนเดียว ถ้าเกิดเขาต้องเสียแม่ของเขาไป แล้วมันเป็นความผิดของแม่ แม่คิดว่าแม่รู้สึกผิดบ้างไหมคะ แล้วมันก็เป็นความผิดของมายด้วยเขาจะตัดสินใจหย่ากับมายอ่ะ มันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ
ไม่ เอาเป็นว่าแม่จะไปขอโทษแม่ตาบิ๊กด้วยตัวแม่เองนะลูกนะอย่าให้แม่ไปอยู่กับตาน็อตเลย ตาน็อตอายุสามสิบปีแล้วไม้ยังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งยังไม่มีงานมีการทำเลยอย่าให้แม่ไปอยู่กับน็อตนะลูกนะ
แม่ก็รู้ดิคะ ว่าถ้าเกิดแม่ไปอยู่กับเขาเขาดูแลแม่ไม่ได้ ไม่เหมือนกับที่มายดูแลแม่อย่างดีตอนนี้ ใช่ค่ะแม่ พี่น็อตอายุสามสิบแล้วเขายังไม่มีการมีงานทำเลยอะ แล้วมันก็เป็นความผิดของเขาเอง มายพยายามหาการหางานหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเค้นให้เขา แต่เขาก็ไม่ยอม บอกว่าเหนื่อยบ้างแหละบอกว่างานนี้มันไม่มีหน้ามีตาไม่มีเงินที่มากพอ เลือกงานไม่พอใจอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้เรื่อง แล้วทุกวันนี้อ่ะสามสิบแล้วยังขอเงินแม่กินอยู่เลยอ่ะมันไม่น่าอายยิ่งกว่าหรือไงคะ
ไม่แต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยขอเงินแม่เลยนะ มีแต่แม่ที่ให้เขาเองทั้งนั้นน่ะ
ก็ใช่ไงคะ เขาพยายามทำตัวน่าสงสาร เพื่อให้แม่ให้เขา เขาก็เลยได้ใจไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะคิดว่ายังไงเดี๋ยวแม่ก็เลี้ยงอยู่ดี แม่นั่นแหละค่ะที่ทำให้พี่น็อตลูกชายแม่เสียนิสัยทุกวันนี้ชีวิตเขาถึงได้เป็นแบบนี้ไงคะ
ไม่ อย่าโกรธแม่เลยนะลูก แม่ทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วนะ
แม่ค่ะ แม่ไปอยู่กับพี่น็อตเถอะค่ะ มาอยู่กับแม่ต่อไปไม่ไหวแล้วอะ แม่คิดถึงแต่เขา แม่ไม่ได้คิดถึงมายเลยสักนิดเดียว ถ้าเกิดแม่ยังอยู่ที่นี่ต่อไป ครอบครัวมายที่พังแน่ค่ะ
ไม่ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมันจนโตขนาดนี้แล้วนะ สุดท้ายแกมาพูดจาใส่หน้าฉันแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะแม่ มายทำดีที่สุดได้เท่านี้แล้วล่ะค่ะ นี่มันเป็นทางเดียว ที่มายจะรักษาครอบครัวของมายไว้ได้ แม่ไปนะคะ
ไม่ไม่ไม่ น็อตตอนนี้น้องสาวแกมันไล่แม่ออกจากบ้านแล้วนะลูกให้แม่อยู่ด้วยนะน็อตนะแม่มีที่อยู่แล้วนะน็อต
แม่ครับ ผมก็อยากให้แม่อยู่กับผมเหมือนกันนะครับ
จริงเหรอลูก แม่คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่รักแกมากกว่าไม้อะ
แม่ครับแต่ ตองเมียของผมอ่ะเขาไม่อยากให้แม่มาอยู่ด้วยครับเขาไม่ชอบแม่
เอาเฮ้ยน็อตทำไมแบบเนี้ย แกนี่เป็นลูกอกตัญญูจริงๆเลยนะจะกลัวทำไมเมียนะฮะ
เออแม่ครับ จะไม่ให้ผมกลัวเมียได้ยังไงล่ะครับตองเขาอะทั้งโหดทั้งดุ ขืนเอาแม่มาอยู่ด้วยอะตองเอาผมตายแน่
พี่น็อต นี่อยู่ไหนนะคะ โอ้โห ออกไปทำอะไรหน้าบ้าน เข้ามาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่เข้านะคืนนี้นอนนอกห้องไปเลยไหม
จ๋าตอง เดี๋ยวพี่รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ แม่แม่กลับมาได้แล้วไป
อ๋อเฮ้ยไอ้น็อตกูอุตส่าห์รักมึงเข้าข้างมึงแต่งั้นเอาเงินห้าหมื่นมาคืนกูเดี๋ยวนี้เลยเอามาเลยน็อต ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้ลูกบ้าเอ้ยมึงก็เข้าข้างเมียนั่นแหละ
ลูกที่ถูกลืมมันมีอยู่จริง เพราะความรักที่แท้จริงก็ไม่ได้มาจากแม่เสมอไป